สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านได้ทำความดีงาม ความเมตตา การช่วยเหลืออนุเคราะห์แก่ใคร แก่สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ขอให้ท่านได้น้อมจิตระลึกถึงบุญตรงนั้น และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ก่อนที่จะหมดวันในวันนี้นะคะ Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me garūpajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu garūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขถ้วนหน้ากันเทอญ Idaṃ puññaphalaṃ. ข้าพเจ้าขอน้อมนำพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์สาวกทุกๆ องค์ ได้โปรดดลบันดาลบุญของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทุกภพชาติ จวบจน ณ เวลานี้ ประมวลรวมกับบุญที่ได้อนุโมทนากับทุกๆ ท่าน จงแผ่ไปโดยไม่มีปริมาณ ไปกับแสงทิพย์อริยทรัพย์ แสงฉัพพรรณรังสี รัศมีหกประการ แผ่ไปถึงเทวดารักษาตัวข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาสถานที่อยู่อาศัย สถานที่ประกอบการงาน การศึกษา และทุกๆ สถานที่ที่ข้าพเจ้าเกี่ยวข้อง ตลอดถึงเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ มีท้าวมหาพรหม พระยายมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ครุฑ นาคคนธรรพ์ พระแม่โพสพ พระแม่คงคา พระแม่ธรณี พระพาย พระเพลิง พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน ที่สถิต ณ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เจ็ดชั้นบาดาล ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอเทพทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนา และเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินมาแล้ว ในชาติก่อนก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงอนุโมทนาในส่วนกุศลนี้ และขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าข้าพเจ้าเข้าสู่พระนิพพาน ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ญาติสนิทมิตรสหาย มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี เชื้อโรคร้ายต่างๆ รวมถึงดวงวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลาย ทุกตัวตน ทุกคนทุกท่าน จงอนุโมทนาในส่วนกุศลครั้งนี้ และพึงได้รับประโยชน์และความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น ขอผลบุญนั้นๆ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด หากข้าพเจ้ายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานตราบใด ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้พานพบกับคำว่า ไม่ได้ ไม่มี ไม่สำเร็จ ไม่สมหวังในกิจที่ดีงามถูกทำ เมื่อจะทำการสิ่งใด จงพบแต่คำว่าได้ มี สำเร็จ สมหวัง ดังที่ใจของข้าพเจ้าและครอบครัวปรารถนาทุกประการ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าข้าพเจ้าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ